แอวินครับ อาบน้ำปะปะอาบน้ำปะเร็วอาบน้ำ อาบน้ำเลยวินเดอร์อาบน้ำไหมปะอาบน้ำกันอาบน้ำปะ วินเดอร์แอวินอาบน้ำมาลูกมา วินอาบน้ำปะมาอาบน้ำ
บักโจ้
พี่โจอาบน้ำไหมโจ ตี้อาบน้ำปะ ปะอาบน้ำเร็วเร็วเร็ว อาบน้ำมาไหนแม่อาบน้ำให้เร็วอาบน้ำหนูอาบน้ำก่อน อาบน้ำปะ ตี้ไปอาบน้ำกันเร็ว อาบน้ำมามา ไปอาบน้ำปะ มาอาบน้ำเนาะ อาบน้ำนอนเนาะเดี๋ยวอาบน้ำปะปะ นี่ปะเดี๋ยวแม่อุ้มเร็วเร็วเร็ว แม่อุ้มเอ้า อาบน้ำเร็วอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำปะอาบน้ำปะ เออไม่อยากอาบเหรอ ตี้อาบน้ำปะปะ อาบน้ำ อาบน้ำปะอาบน้ำเร็วเร็วเร็วอาบน้ำนะ ปะอุ้ม อุ้มเร็วเร็วอุ้มอาบน้ำ หนู